สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อปสอง ดอท คอม นะฮะ วันนี้จะมารีวิวตัว กล้องจิ๋วนะฮะ ชื่อว่า เอ่อ XS Max Pro Plus นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นกล้องขนาดเล็กนะฮะ สามารถพกพาได้นะฮะ ก็มี ฟังก์ชันการทำงานเยอะมากนะฮะ ซึ่งเราสามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ สามารถ ตั้งเป็นโหมดธรรมดาเพื่อ record ภาพได้นะฮะ มีอินฟราเรด แล้วก็มีระบบตรวจจับเนี่ยฮะ เป็น พี ไอ อาร์ sensor นะครับ ตัวนี้นะฮะ เราตัวฐานนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะ เราสามารถไปติดตั้งตรงแปะกับเหล็กได้เลย แล้วก็ตั้งกล้องไว้อย่างนี้ นะซึ่งใช้งานง่ายมาก นะฮะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของ ฐานแม่เหล็กมา ฐาน ฐานเป็น เหมือนกาวนะฮะ อีกฝั่งนึงก็เป็นเหมือนเหล็ก เพื่อที่เราจะไปแตะไปติดตั้งที่ไหนก็ได้ฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็ลอกกาวออก แล้วก็เอาตัวกล้องมาแปะแบบนี้ ให้มันหยิบ เพื่อ record ภาพนะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะ สามารถพกพาได้ แล้วก็ แบตค่อนข้างทนใช้ได้เลย คุณภาพเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีสายมาให้หนึ่งเส้น อันนี้เป็นสายชาร์จนะฮะ สามารถเสียบชาร์จไปทำงานไปก็ได้นะฮะ ใช้หัวชาร์จ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะครับ ห้ามใช้แอมป์สูงกว่านี้นะฮะ กล้องมันอาจจะเสียง่าย ได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เราสามารถชาร์จแล้วก็พกพาได้ นะครับ XS Max Pro Plus นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของการใช้งานกันครับ การใช้งานนะครับ ตัวฐานของมันนะฮะ เราสามารถหมุนออกได้ นะฮะ หมุนออกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ หมุนออกก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นส่วนเหมือนของน็อตนะฮะ เราจะใส่เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป นะครับ แล้วก็เราก็หมุนมันเข้าไป เราต้อง adjust มันนิดนึงนะฮะ ให้มันแน่น แล้วตรงนี้เราก็สามารถหมุนล็อกได้นะฮะ มัน มันสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะฮะ ตรงนี้เป็นตัวปรับล็อกนะฮะ ถ้าเกิดเราเราปรับ angle ไว้เป็นอย่างนี้นะฮะ มุมแบบนี้แล้วก็ล็อกอย่างนี้ นะฮะ มันก็จะแน่นขึ้นแบบนี้เลย นะ มาดูส่วนของด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เห็นชัดๆนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนของช่องเสียบชาร์จนะครับ นี่เดี๋ยวนะ แล้วก็ส่วนด้านบนเป็นช่องใส่ Memory Card นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของสวิตช์ on off นะฮะ ปรับซ้ายเป็น off ปรับขวาเป็น on แล้วก็จะมีโหมดส่วน WiFi กับ ดี วี นะฮะ WiFi คือระบบดูออนไลน์นะฮะ ดี วี คือระบบให้มัน record ภาพไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องมี อินเทอร์เน็ตก็สามารถ record ได้ ส่วนปุ่มบนเป็นเขียนตัว R เป็นปุ่ม Reset นะครับ Reset เราสามารถ Reset ค่า WiFi ได้นะฮะ ตัวนี้มันสามารถตั้งเกาะกับเราเตอร์เพื่อดูระบบ สี่จี ออนไลน์ได้ ถ้าเกิดเราตั้งไว้แล้วเราต้องการลบรหัสออกแล้วกด Reset ค้าง มันก็จะ Reset ค่า WiFi ให้เรา นะครับผม ต่อมามาดูส่วนของการ ใช้งานผ่านแอปกันครับ ผมจะสอนใช้งานโหมดแรกก่อนนะฮะ โหมด ดี วี นะฮะ อันนี้โหมดนี้เราไว้ตั้ง record ภาพธรรมดานะฮะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย จะดูภาพเราแค่ถอด Memory มาดูนะฮะ ก่อนอื่นทำการใส่ Memory Card ก่อนนะฮะ ใช้เมมเป็น Micro เอส ดี card แบบนี้นะครับ ให้หงายขึ้นนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ห้ามใส่กลับด้านนะฮะ ทองแดงอยู่ด้านล่างนะฮะ ใส่เข้าไป ใส่กลับด้าน Memory เสีย สล็อตพังหมดประกันทีนะฮะ แล้วก็ดันเข้าไปนะฮะ มันจะล็อกนะครับ ต่อมาสับสวิตช์ไปทางขวานะครับ สังเกตนะฮะ เป็นที่ ดี วี นะฮะ แล้วก็ผมจะสับสวิตช์เป็น on นะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะ ไฟจะติดขึ้นมานะฮะ ไฟกระพริบรัวช่วงแรกนะฮะ แล้วเดี๋ยวพอไฟเริ่มกระพริบช้านะครับ เป็นสีเขียวฝั่งขวาเห็นไหมกระพริบช้าๆ อันนี้คือกล้องมันเริ่ม record แล้ว นะฮะ เราก็ไปสามารถตั้ง record ภาพไว้ได้เลย นะครับ นี่นะ แล้วก็ตั้งมันบันทึกไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้มีแบตในตัว หรือใครจะเสียบปลั๊กก็ให้มันทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นะฮะ สังเกตมีไฟกระพริบอยู่ด้านหลัง ไฟกระพริบช้าคือ การบันทึกภาพนะครับ ถ้ากระพริบรัวเร็วๆเลยนะฮะ แปลว่าเราไม่ได้ใส่ เอส ดี card นะฮะ มันจะเป็นการเตือน เสร็จแล้วเราก็กดปิดนะฮะ กด off ปึ๊บ นะครับ เราก็จะได้ส่วนของภาพมาดูแล้ว เดี๋ยวมาดูภาพกันครับ ต่อมามาดูภาพจากกล้องนะครับ ผมถอด memory ออกมาตรงนี้นะฮะ กดนะฮะ เราออกมาแล้วก็มาเสียบดูในคอมนะฮะ ตัวนี้จะเซฟเป็นไฟล์ เอช สองหกสี่ นะฮะ ซึ่งเราลองใช้โปรแกรม วี แอล ซี ในการเปิดดูนะฮะ เนี่ยไฟล์เนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นนามสกุล เอช สองหกสี่ นะฮะ ซึ่งโปรแกรมธรรมดาจะเปิดไม่ได้ฮะ ต้องโหลดโปรแกรม วี แอล ซี มาฮะ เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ แล้วก็ต้องตั้งค่าตามผมนะฮะ เข้าไปใน วี แอล ซี นะครับ เป็นแอปตัวนี้นะครับ รูปกรวยเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วก็เข้าไปที่ใน True นะฮะ เลือก Performance อันนี้ผมจะตั้งให้มันอ่านไฟล์ เอช สองหกสี่ ให้ได้ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ All ตั้งเป็น All นะครับ แล้วก็เลือกใน Input Code นะครับ เลือกมาดูที่ Demulmixer นะฮะ ตั้งตรงนี้นะฮะ ให้เป็น เอช สองหกสี่ Video Demulser นะฮะ เห็นตามนี้ไหมฮะ แล้วกด Save ถ้าเราจะดูภาพนะฮะ ผมจะลากมาให้ดู คมชัดมากจริงนะครับตัวนี้ สำหรับ ตัว XS Pro Plus นะครับ นี่นะฮะ มันเป็นไฟล์ที่ผม record ไว้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วผมก็จะลากเข้าไปให้ดู ปึ๊บ นี่นะ อันนี้ภาพจริงจากตัวกล้องเลยนะฮะ ว่ามันคมชัดขนาดไหนนะฮะ เป็นระดับ เอช สองหกสี่ ด้วยนะฮะ ซึ่ง ข้อดีของมันคือมันจะ มีความคมชัดสูงมาก แล้วกิน memory น้อย นะดูนะฮะ นี่นะฮะ ผมเดินไปให้ในวัดนะครับ นี่ ชัดจริงนะครับ ตัวนี้ อันนี้ตั้งเป็นโหมด ดี วี นะครับ เลนส์กว้างมากๆเลย นะฮะ นี่นะครับ ภาพจากตัวกล้องเลยนะฮะ นี่นะ ก็การ ดูภาพก็ประมาณนี้ครับ ในโหมดของ ดี วี ครับ ต่อมามาดูส่วนที่วิธีการใช้ในส่วนของตัวแอปนะฮะ ให้ทำการเปิดกล้องเป็น สับเป็น WiFi นะฮะ ฝั่ง ฝั่ง WiFi นะฮะ ฝั่งนี้ แล้วก็ตั้งเปิดเป็น on นะฮะ สถานะเขาจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน กระพริบแบบนี้นะฮะ รอสักครู่นะฮะ นี่ฮะ รอเป็นสีน้ำเงินกระพริบ นะฮะ กระพริบช้าๆแปลว่า รอ connect นะครับ เนี่ยนะฮะ คือกระพริบไวนะฮะ แปลว่า connect อยู่ นะครับ ถ้าเกิด กระพริบค้างว่า connect สำเร็จ นะ เรามาเรามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราจะใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า Fowl นะฮะ F O W L นะครับ Fowl นะ เราอาจจะสแกนจากตัวในคู่มือของเขานะ เขาจะมีคู่มือมาอยู่นะฮะ ให้สแกน ตัวแอปนะครับ เนี่ยนะฮะ แอปเขาจะชื่อเป็นตัวนี้นะ F O W L เป็นรูปนกฮูกนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เข้าไปในส่วนของตัว มือถือก่อนนะฮะ จะเจอตัว WiFi ที่มันปล่อยออกมาให้กด Connect นะฮะ กดตรงนี้ นะฮะ กดเชื่อมต่อก่อน ปึ๊บ นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เข้าไปในส่วนของแอปชื่อว่า Fowl เมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้ นะฮะ กด Add Device นะครับ แล้วก็เลือกเป็น WiFi Camera นะฮะ กดตรงนี้แล้วกด Next นะครับ ก็ตั้งชื่อกล้องนะครับ เป็นศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ก็ได้นะ กด Buy Now นะฮะ นี่ ภาพขึ้นเลยไหมฮะ นี่มันจะมีเลเซอร์ของตัว กล้องนะฮะ นี่ใช้งานง่ายมากครับ อันนี้เป็นแบบระบบ ออฟไลน์นะครับ คือระหว่างตัวกล้องเชื่อมกับส่วนของตัว มือถือนะฮะ เนี่ยภาพคมชัดมากนะฮะ สังเกต มันจะโบกมือนะฮะ ลื่นมากแล้วก็มีอินฟราเรดด้วยนะครับ เราสามารถถ่ายภาพให้มัน record ลงในมือถือเรานะฮะ กดตรงนี้นะฮะ มันจะเซฟเป็นส่วนของไฟล์ลงในมือถือเรา ถ้ากดตรงนี้เป็นเป็นตัวอัดวิดีโอลงในมือถือเรา ตรงมุมขวาบนสังเกตนะฮะ มันจะบอกแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหลือเยอะมากนะ กดหยุดอัดกดอีกทีนึงนะครับ แล้วกดตรงนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล ลองเพิ่มเสียงดูนะ อ่ะ โอเคครับ กดปิด ฮัลโหล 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 ตัวไมค์นี้ไม่มี ไม่มีอะไรนะฮะ ฮัลโหล ความละเอียดนะฮะ เราสามารถ อ๋อ เราสามารถกด เราสามารถดักฟังได้ กด กดมุมขวาล่างตรงนี้นะฮะ เป็นรูปลำโพง เราสามารถฟังได้ ฮัลโหล อันนี้ผมอยู่ใกล้มันเลยเป็นการเสียงเป็น Echo นะฮะ แล้วก็ถ้ากดตรงนี้เป็นการปรับภาพนะฮะ นี่ผมตั้งเป็น High อยู่ คือความชัดสูงสุด ถ้าความ ความคมชัด drop ลงมาก็เป็น normal นะฮะ ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตช้านะฮะ smooth ก็คือภาพต่ำสุดนะครับ ผมตั้งไว้ที่ High นะฮะ เราสามารถกลับภาพซ้ายขวาได้ตรงนี้นะฮะ หน้าหลังนะครับ ประมาณนี้ กดถอยออกมานะฮะ ก็จะเป็นส่วนของแบบแนวตั้งนะครับ ก็จะมี Take Photo Sound อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราสามารถกดดูใน เอส ดี card ได้นะครับ ในนี้นะฮะ ที เอฟ card นะครับ เนี่ยที่เราถ่ายไปเมื่อกี้
จะเป็นตัวอัดวิดีโอลงในมือถือเรา
นะฮะ
ตรงมุมขวาบนสังเกตนะฮะ มันจะบอกแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ด้วยนะครับ
เนี่ยที่เรากดอัดไว้เมื่อกี้นะครับ
มันจะมี
นี่เป็น Message Lifetime View นี่นะ แล้วกดมุมขวาบนฮะ ก็จะเป็นส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ เราสามารถตั้งความละเอียดได้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบ Night Vision นะ เราสามารถตั้งให้มันเป็นเปิดปิด Night Vision เวลาที่มืดนะฮะ ภาพจะตัดเป็นขาวดำให้นะฮะ แล้วก็จะสว่างขึ้นมานะครับ สามารถตั้งเป็นให้โชว์เวลาไหมนะฮะ ลองตั้งกันดูนะฮะ Decode Decode ตอนนี้เป็น เอช สองหกสี่ นะครับ แล้วก็ผมจะข้ามส่วนของ WiFi Setting มาก่อน ตรงนี้ก็มันจะบอกว่า Memory เหลือเท่าไหร่นะ แล้วก็เราตั้ง Record เสียงด้วยไหมนะครับ ผมเปิดไว้ กดนี้กด Format Card นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Alarm Setting นะฮะ เดี๋ยวลองตั้งดูนะครับ ว่าเปิดโหมด เปิดโหมดพวกตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ Hidden Indicator Light นะฮะ สังเกตว่าตรงนี้จะมีไฟอยู่นะฮะ ถ้าเกิดผมปิดตรงนี้ไฟมันน่าจะหายไปนะฮะ เนี่ยนะไฟไม่กระพริบแล้วครับ เป็นการซ่อนไฟ ไม่ให้ใครรู้ว่าเรากด record ภาพนะ แล้วผมเปิดนี้ก็คือเปิดกลับมานะครับ ไฟก็เปิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาส่วนของ working mode นะฮะ low power consumption คือแบบกินแบตน้อยนะฮะ ผมตั้งเป็น อ๋อ นี่ all day record กับ low consumption นะฮะ The device keep no any operation with thirty seconds it will enter to sleep mode it can awake through P I R ถ้าเกิดเราเปิดโหมดนี้ฮะ มันแปลว่ากล้องนะฮะ มันจะ มันจะบันทึก สามสิบ วินาทีนะฮะ แล้วก็จะหลับไปนะ คือ save แบตให้เรา เราก็จะติดขึ้นมาใหม่นะฮะ ถ้าเกิดมันตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ อันนี้เป็นโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ เราสามารถเปิดได้ ต่อมามาในส่วนของการตั้งส่วนของ WiFi นะฮะ ตัวกล้องต้องอยู่ใกล้กับตัวเราเตอร์นะฮะ ไม่เกิน สอง เมตรนะ กดเปิด WiFi นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ อินเทอร์เน็ตของบ้านเรานะฮะ แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ อันนี้แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ผมตั้งไว้นะฮะ แล้วก็กด confirm นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวกล้องนะฮะ มันก็จะไปเกาะกับส่วนของเราเตอร์นะครับ รอสักครู่นะฮะ มันขึ้น connecting อยู่นะครับ แล้วมันก็จะ restart ถ้าเกิดเราตั้งแบบนี้ เวลาเราอยู่นอกบ้านเราก็สามารถรีโมทเข้ามาดูตัวกล้องได้นะฮะ เนี่ยนะ Network Configuration Successful แปลว่ามันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ กด confirm ไปนะฮะ ต่อมานะฮะ ผมจะปิด ผมจะปิด WiFi นะครับ เนี่ยนะฮะ Body Detect มัน มันมีแจ้งเตือนด้วยฮะ ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ แล้วตรวจจับความเคลื่อนไหว ผมจะปิด WiFi ผมนะ ผมจะใช้เป็น สี่จี แล้วเราลองมาดูกันนะฮะ ผมจะเคลียร์แอปออกไปนะฮะ แล้วผมจะเข้าไปในแอปใหม่นะฮะ ปึ๊บ ดูที่ว่ามันออนไลน์ไหม เนี่ยนะฮะ ปึ๊บ นะครับ นี่มาเลยภาพ สังเกตนะฮะ อันนี้เป็น สี่จี นะฮะ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อน สี่จี นะฮะ มุมขวาบน สี่จี ภาพนะฮะ กลับมานะฮะ ผมเบิกมือนะฮะ นี่นะฮะ แปลว่าระบบออนไลน์ได้นะฮะ กล้องนี้ออนไลน์ได้นะฮะ เราเกาะกับเราเตอร์บ้านเรานะฮะ ดูความคมชัดของกล้องนะฮะ ชัดมากจริง นี่นะฮะ ลื่นด้วยนะฮะ อันนี้ผมใช้เน็ตของ ที โอ ที นะครับผม นี่ฮะ มีตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะ Human Body Detect has been triggered แปลว่ามันตรวจจับการเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้นะฮะ มีแจ้งเตือนนะครับ กดไปที่ Message นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ พี ไอ อาร์ Alarm นะฮะ แปลว่ามันจับความเคลื่อนไหวเราได้นะฮะ เราคลิกเลยนะฮะ
มันจะปิด WiFi นะครับ
เห็นไหมฮะ
เนี่ยฮะ
มันมีแจ้งเตือนเรามานะครับ นี่ผม เปิดโหมดพี
Body Detect มันมันแจ้งเตือนด้วยนะฮะ
อาร์ไว้
ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ แล้วตรวจจับความเคลื่อนไหว
ดีมากจริงนะฮะ ตัวนี้เป็นเหมาะสำหรับติดตั้งเลย นะฮะ
เนี่ยฮะ
นี่ฮะแจ้งเตือนอยู่นะฮะ Human Body Detect has been triggered
ลืมด้วยนะ อันนี้ผมใช้ เน็ตของ ที โอ ที นะครับผม
นะครับ Camera ออนไลน์อยู่ นะฮะ เยี่ยมมากนะครับ เราสามารถ ตั้งค่าต่างๆได้ประมาณนี้นะฮะ Message เนี่ยฮะ มันมีการแจ้งเตือนเรา พี อาร์ ตอนกี่โมง เกิดการเคลื่อนไหวตอน ห้าทุ่มสามสิบเก้า นาทีนะ ตอนนี้ผมทำรีวิวอยู่ นะครับ นี่ฮะ Admin Manager อันนี้เป็นส่วนของ Account ของเรานะฮะ อัลบั้มภาพนะฮะ เราสามารถดูภาพที่อยู่ใน Memory ได้นะครับ อัลบั้ม About นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งาน ของตัว XS Max Pro Plus นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภาพเวลากลางคืนนะ ภาพจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ผมเอากล้องไปติดตั้งข้างนอกนะฮะ เวลากลางคืนนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะฮะ สังเกต นะฮะ มาเปิดดูนะฮะ นี่ ข้างนอกมืดตื้อนะครับ แต่ตัวอินฟราเรดฮะ สามารถทำงานทำให้เราสามารถมองเห็นในเวลายามค่ำคืนได้นะครับ ซึ่งมองว่าในระยะ ผมมองว่าระยะประมาณ สาม เมตร ถึง ห้า เมตรได้นะฮะ ความสว่างขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เราเห็น สามารถมองเห็นโจรได้ นะครับ ถ้าเขาเข้ามาในเวลากลางคืน นะครับ อันนี้เป็นส่วนของการรีวิวส่องภาพเวลากลางคืนครับ ต่อมามาดูวิธีการชาร์จไฟนะครับ เขาจะมี ยู เอส บี มาให้อันนึงแบบนี้นะฮะ แล้วก็ แค่แกะมานะฮะ แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ ที่ด้านหลัง ตรงนี้นะฮะ เสียบเข้าไป ปึ๊บนะฮะ เสียบเข้าไปแล้วก็ เสียบเข้าไปในที่ ยู เอส บี นะครับ ด้านข้างแบบนี้ นะฮะ นี่นะฮะ ไฟก็จะขึ้นมาเป็นสีส้ม แบบนี้แปลว่าชาร์จอยู่นะฮะ นี่นะฮะ สามารถเสียบชาร์จไปทำงานไปก็ได้นะฮะ สังเกตอันนี้เสียบชาร์จไปทำงานไปนะฮะ นี่ทำให้เรา record ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นะครับ นี่นะฮะ คมชัดจริงๆนี่เป็นส่วนของการชาร์จไฟครับ ต่อมาเป็นวิธีการรีเซ็ต WiFi นะครับ การรีเซ็ต WiFi สังเกตถ้าเกิดเราต่อเราเตอร์แล้วฮะ ไฟสีน้ำเงินจะจะค้างแบบนี้เลย นะครับ แปลว่ามันเกาะอยู่นะฮะ ถ้าเราจะการรีเซ็ตเรากดนี้ค้างนะฮะ ตัว R เกตนะฮะ กด R ค้าง ประมาณ ห้า วินาทีครับ เนี่ยนะฮะ ตอนเนี้ยมันก็จะเป็นสีกระพริบแบบนี้ รู้เห็นไหมนะฮะ สีน้ำเงินกระพริบ นะครับ เดี๋ยวตัวกล้องนะฮะ ต้องปล่อย WiFi ออกมา อันนี้ภาพค้างไว้นะฮะ แปลว่ามันหลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาดูใหม่ เข้าไปที่ส่วนของตัว หน้า WiFi ตรงนี้ สังเกตนะฮะ ตัวกล้องปล่อย WiFi ออกมาอีกแล้ว อีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ แปลว่าเราได้ทำการรีเซ็ตตัวกล้องไม่ให้เกาะกับเราเตอร์ของที่ออฟฟิศผมแล้วนะครับ กล้องก็กลับมาโหมดปกติของมัน นะครับ นี่เป็นส่วนของการรีเซ็ตค่า WiFi ของตัวกล้องครับ ต่อมามาดูส่วนของการติดตั้งนะฮะ ฐานมันเป็น แม่เหล็กนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เป็นแม่เหล็ก เราสามารถติดกับโลหะนี้เป็นโลหะนะฮะ เราสามารถติดตั้งได้ง่ายมากนะฮะ เราแค่แปะไว้อย่างนี้มันก็ติดตั้งได้เรียบร้อยเลยนะฮะ angle เราก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะฮะ ตรงนี้มันสามารถ adjust ได้ เห็นไหมฮะ มันสามารถ adjust ได้ เราก็ปรับติดไว้อย่างนี้ได้เลย ซึ่งง่ายมากๆในการติดตั้งครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับตัวกล้อง XS Pro Plus นะครับ ถ้าสนใจของแท้นะฮะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป สอง ดอท คอม นะครับ ได้ของแท้แน่นอนนะ ตามที่ผมรีวิวเลยนะฮะ ตัวนี้ ยอมรับว่าเจ๋งมากจริงๆนะครับผม ก็วันนี้ผมขอลาลาไปก่อนนะฮะ ลืมช่วยกันกด subscribe นะฮะ กดแชร์ กดไลค์นะฮะ แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเวลามีวิดีโอรีวิวใหม่ๆ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดส่วนของการรีวิวของผมนะฮะ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ